เบรกแล้วมีเสียงดังกรี๊ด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 เหมือนกับเหล็กสีกันนะครับสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่ทราบนะครับ ตัวผ้าเบรกนะครับจะมีตัวขาเตือนตัวนี้นะครับ เมื่อผ้าเบรกอยู่ในปริมาณที่บางมากๆนะครับ ขาตัวนี้จะไปถูกับจานเบรกนะครับ ส่งเสียงดังเตือนเรานะครับ ว่าผ้าเบรกใกล้หมดแล้วนะครับ ทุกครั้งที่เหยียบเบรกจะมีเสียงดังจี๊ดกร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 ี๊ดนะครับผมตัวผ้าเบรกใหม่นะครับนี่เดี๋ยวเทียบให้ดูนะครับ นี่ความหนาเขานะครับเห็นไหมครับความหนาหนาขนาดนี้เลยนะครับ นี่ตัวผ้าเบรกใหม่ แล้วก็ตัวผ้าเบรกตัวที่มันหมดนะครับเห็นไหมครับบางเฉียบแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าทุกครั้งครับที่ผ้าเบรกหมดออกมาจะมีขาตัวนี้นะครับ ขาตัวนี้จะคอยขูดเตือนแจ้งเรานะครับสำหรับคุณผู้หญิงหรือว่ามือใหม่ที่ใช้รถนะครับ ผมหากปล่อยให้เสียงดังทิ้งไว้นานๆอาจจะทำให้จานเสียหายครับนอกจากเปลี่ยนผ้าเบรกแล้ว อาจจะต้องเปลี่ยนจานเบรกด้วยนะครับ อันนี้ถ้าเป็นกรณีที่ปล่อยให้มันเหล็กสีเหล็กไปนานๆครับอาจจะเกิดอาการทำให้เบรกแตกได้นะครับ อันตรายมากๆเลยนะครับ อาจจะส่งผลความร้อนถึงตัวลูกสูบยางกันฝุ่นลูกสูบนะครับทำให้ลูกสูบยางกันฝุ่นฉีกขาดยาง พวกนี้นะครับส่งความร้อนสูงนะครับ อาจจะทำให้ตัวนี้พองตัวได้นะครับ พวกยางกันฝุ่นสลักเบรกพวกนี้นะครับยังไงฝากกันด้วยครับสำหรับใครที่เจอเหมือนเสียงเหล็กดังจี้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 นะครับรีบเข้าศูนย์บริการใกล้บ้านเพื่อให้ช่างตรวจเช็คตัวผ้าเบรกด่วนเลยครับถ้าผ้าเบรกหมดนานๆอันตรายเบรกไม่อยู่มาไม่คุ้มนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ